สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูบิสบัสนะคะ เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .5 ก็จะเรียนเรื่องชนิดของเศษส่วนค่ะสำหรับชนิดของเศษส่วนเรานะคะ มีทั้งหมด 3 ประเภทด้วยกัน แต่วันนี้ครูมี เราจะมาเรียนแค่ 2 ประเภทกันก่อน ประเภทแรกคืออะไร ประเภทแรกคือ เศษส่วนแท้ค่ะนักเรียน เศษส่วนแท้เป็นเศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน ตัวอย่างเช่นนะเศษ1ส่วน4นะข้างบนเป็นตัวเศษส่วนข้างล่างเรานะคะ เป็นตัวส่วน เศษ1ส่วน4ซึ่งมีตัวเศษ น้อยกว่าตัวส่วนค่ะ ตัวอย่างไปก็อย่างเช่น เศษ2ส่วน6นะคะ ก็คือเลข2เราตัวเศษข้างบนน้อยกว่าเลข6ก็คือตัวส่วนข้างล่างค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น เศษส่วนเกินค่ะ เศษส่วนเกิน เศษส่วนเกินเป็นอย่างไร เศษส่วนเกินก็คือเศษส่วนที่มีตัวเศษนะคะ มากกว่าหรือเท่ากับตัวส่วนเช่น4ส่วน4เศษ4ส่วน4ตัวเศษข้างบนนะคะ กับตัวส่วนข้างล่างมีค่าเท่ากัน หรือ เศษ15ส่วน9นะคะ ตัวเศษข้างบนเลข15ของเรานะคะ มากกว่าเลข9อ่านว่าเศษ15ส่วน9
ต่อไปเรามาทำใบงานร่วมกันนะคะ โดยให้นักเรียนพิจารณาเศษส่วนต่อไปนี้ว่าเป็นเศษส่วนแท้หรือเศษเกินพร้อมทั้งเขียนคำอ่าน เรามาดูที่ข้อแรก ข้อแรกมีการกำหนดโจทย์ให้ก็คือเศษ2ส่วน3โดยพิจารณาเลข2ข้างบน เราจะถือว่าเป็นตัวเศษ ส่วนเลข3ข้างล่างจะถือเป็นตัวส่วน เวลาเขียนเราก็จะเขียนคำอ่านว่าเศษ2ส่วน3เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วให้นักเรียนพิจารณาต่อว่าเป็นเศษส่วนแท้หรือเศษเกิน โดยพิจารณาที่ตรงไหนคะ พิจารณาที่ตัวเศษข้างบนค่ะ ข้อนี้ตัวเศษข้างบนเลข2น้อยกว่าตัวส่วนข้างล่างคือเลข3จึงเป็นเศษส่วนแท้ให้นักเรียนติ๊กถูกได้เลยค่ะ
ในข้อต่อไปให้นักเรียนฝึกทำด้วยตัวเองนะคะ แล้วเรามาค่อยมาเจอกันในคลิปต่อไปเรื่องจำนวนคละต่อค่ะ
จำนวน
ขอบคุณค่ะ